Eeds Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน อีทเองค่ะ อีทจากช่อง Eeds Channel นะคะ วันนี้เอาความสดชื่นสดใสของ ผีเสื้อและแมลงต่างๆในบริเวณโรงเรียนมาให้ทุกคนและก็ FC ทุกท่านได้ชมกันนะคะ วันนี้เป็นวันพระค่ะ อีตั้งใจจะนำดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็น้ำมาถวายพระในบริเวณโรงเรียนนะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่า หรือเคยไหว้พระกันไหมคะว่าเรา จะมีบทสวดบูชาพระในบ้านหรือในที่ทำงานและคำถวายดอกไม้ธูปเทียนอย่างไร เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข ไปค่ะ วันนี้อีจะพาทุกท่านไป รู้จักบทสวดบูชาพระในบ้านและคำถวายดอกไม้ธูปเทียนกันนะคะ การไหว้พระที่บ้านหรือที่ทำงานสามารถทำได้ทุกวัน ไม่จำเป็นต้องทำเฉพาะวันสำคัญทางศาสนาเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญ การท่องบทสวดมนต์ไหว้พระยังเป็นการช่วยให้จิตใจสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน มีสมาธิมากขึ้นอีกด้วย ไปค่ะทุกคน และวันนี้เป็นวันพระนะคะ เราไปสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกันค่ะ ของบูชาพระที่บ้านหรือที่ทำงาน 1. ธูป3 ดอก หมายถึง การบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ 2. เทียน2 เล่ม เทียนสีเหลือง หมายถึง พระธรรมวินัยหรือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า 3. ดอกไม้หรือพวงมาลัย หมายถึง การสักการะพระสงฆ์ 4. น้ำเปล่า หมายถึง การระลึกถึงน้ำพระทัยของพระพุทธเจ้า 5. ผลไม้หรือขนมหวาน จะถวายหรือไม่ก็ได้ บทสวดบูชาพระในบ้าน หรือที่ทำงาน ก่อนเริ่มสวดมนต์ ควรทำจิตใจให้สงบนิ่ง ตั้งสมาธิ พร้อมกล่าวคาถาบูชาพระในบ้าน โดยเริ่มจากตั้งนะโม3 จบดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คำบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน กราบ พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม กราบ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์ กราบ คำถวายดอกไม้ธูปเทียน อิมานิมะยังภันเต ทีปะ ธูปะ บุพพะ วรานิ ระตะนัตตะยัสเสวะ อภิปูเชมิ อัมมหากง ระตะนัตตะยัสสะ ปูชา ทีฆะรัตตัง หิตะสุขาวหา โหตุ อาสะวัคคะ ยัปปัตติยา อะหัง พุทธัญจะ ธัมมังจะ สังมัญจะ อิเมหิ สักกะเรหิ สักกัจจัง อภิปูชยามิ ข้าแด่พระคุณเจ้าทั้งหลายผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาธูปเทียน และดอกไม้อันประเสริฐเหล่านี้ แก่พระรัตนตรัย กิริยาที่บูชาแก่พระรัตนตรัยนี้ จงเป็นผลนำมาซึ่งประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนาน จงเป็นไปเพื่อให้ถึงซึ่งพระนิพพาน เป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสเทอญ บทแผ่เมตตาแก่ตนเอง อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหังอัปปชโยโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะหังอานิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ อะหังสุขีอัตตนังปาริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจ ให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเทอญ บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหนตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌยาจริยานังโหนตุ สุขิตาโหนตุ คุรูปัชฌยาจริยา ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพะเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพะเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ คำสวดลาของไหว้ ในกรณีที่วางของไหว้ไว้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำบูชาว่า เสสังมังคลายาจานิ ลูกขอส่วนที่เหลืออันเป็นมงคล เพื่อยังประโยชน์เพื่อความสุขความเจริญแก่ลูกด้วยเทอญ สาธุ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้อีทก็ไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังอาจจะเดินกลับไปที่ห้องทำงานนะคะ แล้วก็วันนี้มีของฝากก็คือได้ดอกไม้มาเพื่อไปปักแจกันในห้องทำงานนะคะ นี่ก็คือเป็นคำสวดบูชาพระในบ้าน แล้วก็เป็นคำถวายดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของผู้ถวาย นะคะ นอกจากที่อิฐถวายที่โรงเรียนแล้ว เมื่อกลับมาถึงบ้านนี่ค่ะ อิฐก็มาถวายพระในบ้านอีกด้วยนะคะ การไหว้พระอย่างที่บอกค่ะ เราสามารถทำได้ทุกวัน ไม่จำเป็นจะต้องทำในวันสำคัญทางศาสนาเท่านั้น เพราะการท่องบทสวดมนต์ไหว้พระนั้น นอกจากจะได้บุญแล้ว ยังช่วยทำให้จิตใจสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน มีสมาธิมากขึ้นอีกด้วย อย่าลืมนำคำคาถาบูชาไปสวดกันด้วยนะคะ วันนี้อีทขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปนี้ หากผิดพลาดประการใด กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดหัวใจ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วอีทสัญญาว่าจะทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆและ FC ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ